ย้อนชีวิต หมอกฤตไทกำลังวิ่งตามความฝันก่อนตรวจพบป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย ย้อนชีวิต หมอกฤตไทกำลังวิ่งตามความฝันก่อนตรวจพบป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย นับเป็นข่าวเศร้ามากจริงๆ หลังจากที่คุณพ่อธพัฒน์ธนสมบัติกุลบิดาของ นายแพทย์กฤตไทธนสมบัติกุล หรือหมอหนุ่มที่ต่อสู้กับโรคมะเร็งมาประมาณ1 ปีกว่า ซึ่งคุณพ่อหมอกฤตไทได้แจ้งข่าวว่า ลูกชายได้เสียชีวิตแล้วเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา สำหรับหมอกฤตไทหมอหนุ่มผู้ป่วยมะเร็งปอดระยะที่ 4 ในวัย 28 ปี ซึ่งหลังจากที่ทราบว่าตนเองป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายนั้น และที่ผ่านมาหมอกฤตไทได้แบ่งปันเรื่องราวชีวิตที่พลิกผันเป็นผู้ป่วยมะเร็งปอดระยะที่ 4 พร้อมสะท้อนถึงความไม่แน่นอนของชีวิต จนเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคน หากย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2565 หมอกฤตไทที่เพิ่งบรรจุเป็นอาจารย์แพทย์ได้2 เดือน กำลังวิ่งตามความฝันอย่างเต็มที่วางแผนในอนาคตอย่างงดงามแต่เหมือนฝันและทุกสิ่งก็พังทลายลง เพราะคุณหมอพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งปอดในระยะสุดท้าย ซึ่งตั้งแต่นั้นมาหมอกฤตไทก็ตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะตัวเองไม่สูบบุหรี่และชอบออกกำลังกาย พร้อมเปิดเพจ Facebook ชื่อ สู้ดีวะ เพื่อแชร์เรื่องราวการต่อสู้โรคร้ายกระทั่งในปลายเดือนนย. 2565 คุณหมอได้อัปเดตอาการว่าตัวเองยังใช้ชีวิตประจำวันได้แทบตามปกติ และเล่าประสบการณ์ที่เข้ารับการเคมีบำบัด จนมีการแชร์เรื่องราวและเข้าไปให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก ต่อมาเดือนต้นมีนาคม 2566 เป็นช่วงที่เชียงใหม่ประสบปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 หมอกฤตไทได้โพสต์ข้อความตั้งคำถามว่าฝุ่นควันในเชียงใหม่อาจเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณหมอป่วยเป็นมะเร็งปอด พร้อมสะท้อนถึงปัญหาฝุ่น PM 2.5 และเรียกร้องให้มีการแก้ปัญหาอย่างจริงจัง เพื่อให้ผู้คนในประเทศมีอากาศสะอาดและสุขภาพแข็งแรงจากข้อความดังกล่าวเป็นแรงกระตุ้นให้สังคมไทยตระหนักถึงภัยของฝุ่น PM 0.25 จนเกิดกระแสกดดันให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาเป็นการด่วน ซึ่งในเดือนกันยายน 2566 คุณหมอก็โพสต์อัปเดตอาการป่วยและระบุว่ากำลังเขียนหนังสือ สู้ดีวะ เล่าเรื่องราวต่างๆของชีวิตจนปลายเดือนกย.ก็ตีพิมพ์และวางจัดจำหน่ายจนยอดจองถล่มทลายสั่งซื้อจนหมด เกลี้ยง หลังจากนั้นในเดือนตุลาคมหมอกฤตไทอาการไม่ค่อยดีขึ้นมะเร็งลุกลามไปทั่วร่างกาย ต้องเข้ารับการรักษาเป็นการด่วน ซึ่งผู้ติดตามเพจ สู้ดีวะ ต่างก็เข้ามาโพสต์ให้กำลังใจ ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน 2566 มีการเผยแพร่คลิปคุณหมอกฤตไทเข้าพิธีวิวาห์กับคนรัก ซึ่งคุณพีม ภรรยาก็ได้เผยความรู้สึกที่มีต่อหมอไทยทำเอาคนที่ได้ฟังถึงกับกลั้นน้ำตาแทบไม่อยู่ ในเดือนเดียวกันหมอกฤตไทได้ออกมาโพสต์ข้อความเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ผมคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว ใครมีอะไรอยากพูดอยากบอกผมเชิญได้เลย ผมน่าจะไปช่วงกลางเดือนหน้าจากนั้นไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างตลอดช่วง 30 ปีที่ผ่านมาขอโทษถ้าผมทำให้ใครไม่พอใจ แต่เมื่อเพื่อนและผู้ติดตามเฟซบุ๊กของคุณหมอได้เห็นข้อความต่างก็ส่งข้อความให้กำลังใจ สิ่งประทับใจที่หมอกฤตไทได้เห็นก็คือในการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจตุรมิตรสามัคคี เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมานักเรียนสวนกุหลาบได้ต่างพร้อมใจแปรอักษรเป็นกำลังใจหมอกฤตไท มีใจความว่าด้วยความรักจากน้องนักเรียนสวนกุหลาบเพื่อพี่หมอกฤตไท กระทั่งคุณพ่อทพัฒน์ได้แจ้งข่าวว่าลูกชายได้เดินทางในเส้นทางใหม่แล้วในวันอังคารที่วันที่ 5 ธันวาคม 2566 เวลาประมาณ 10:59 น.ซึ่งนับว่าน่าใจหายพอสมควรจากที่เดิมทีหมอกฤตไท คาดคะเนว่าตนเองอาจจะสู้ไหวและอาจจะต้านไม่ไหวช่วงกลางเดือนธันวาคม